กลับแล้วไม่กลับแล้วพ่อไม่กลับแล้วอยู่นี่แหละ
ที่ไหนคะพี่เสกที่รักมงเบิร์นกับคุณพ่อคุณแม่
เนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้สวยงาม
ที่นี่ที่ไหนคะ
ไปจูงพ่อมาเนี่ยเนี่ย
ฟาร์มแกะค่ะ
หรอน่ารักจังฟาร์มแกะทหารช่าง
แม่แม่ ไปตรงกลางตรงกลางนี้ไปตรงเรือตรงเรือสวย
นครสวรรค์นะคะคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยว เอ๊ะชาวล็อกจูงมือคุณพ่อน่ารักมากอืม
จูงพ่อไหม
ไป
ตามนู้น
เดินซะหน่อยเนาะ นี่นะคะบรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มีก๋วยเตี๋ยวไผ่ยักษ์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะคะ เตี๋ยวยักษ์ไผ่ยักษ์นี่
ตรงนู้นก็สวยตรงนู้นริมนู้นก็สวย
เอา คุณแม่เอากล้องมาถ่ายไหมเดี๋ยวหนูถ่ายให้กล้องคุณแม่ไหมจะได้คุณแม่ได้ดูภาพสวยๆเดี๋ยวจะถ่ายกล้องคุณแม่ให้นะ
ฮะ
เออถ่ายรูปหน่อย
ที่รักตั้งหน่อย คุณพ่อสนุกไหมคะ
สนุก
<laughs> คุณพ่อกำลังจะหลับ <laughs> อิ่มแล้วนะคะ อิ่มแล้วก็จะนอนกันแล้วค่ะ
แอร์เย็นกินอิ่ม
นี่นะคะฟาร์มแกะทหารช่างนะคะ
ไหนกล้องจึงตาหยอด
coffee shop ช่วงนี้โควิดก็จะเงียบ
พ่อ ถ่ายทางนี้ นี่นี่นี่พ่อแม่ยืนนี้
ๆที่รักถ่ายพ่อกับแม่ก่อน
ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
นี่นะคะ บรรยากาศ เขาจะมีฟาร์ม มีฟาร์มแกะมีความสุขก็โอเคแล้ว ลูกๆก็สบายใจนะคะ นี่เลยด้านหน้าของฟาร์มแกะ ด้านนู้นนะคะ แกะและด้านนี้น้ำเลี้ยงปลานี่คุณพ่อคุณแม่ รักกันรักกันพี่เสกถ่ายรูปให้
หนึ่งสองเอ้ยน่ารักอีกทีนะอีกทีนะหนึ่ง
<laughs> สลาเฮโย เออสลาเฮโย
สองสอง โอเค
<laughs> เบื้องหลัง
ยิ้มสิ
<laughs> บ๊ายบาย สนุกไหมครับที่รัก <laughs>